เฮ้ย นี่มัน ฉากฟ้านะครับ คือมันก็เป็นผ้าห่มที่ผมใช้ห่ม นะครับ ก็มันเป็นสีฟ้าผมก็เลยลองมาทำเป็นฉากฟ้านะฮะ คลิปเกมไอเดน หรือตะวันตะวัน ดีไม่ไป ตะวันตะวัน อ่า คลิปที่มันยังดังใน TikTok อะที่มัน เนี่ย อึ๊กอึ๊กตึ๊กตื้อ อ่ะ เฮ้ย ทำไมเอาวะ เหนื่อยคลิปแบบสุดนี้สุดยอดเลยฮะผมแบบดีใจมาก ก็เดี๋ยวเราไปดูว่ามันตัดได้ป่ะนะฮะ <laughs> นะครับบ๊ายบาย